วันนี้นะคะมีวิธีคลายเครียดแบบ Fast Track มาฝากกันทั้งหมด 4 วิธีเลยนะคะ มาลองดูกันซิว่าถ้าครั้งต่อไปที่เรารู้สึกเครียดเนี่ยจะมีวิธีปลดล็อกความเครียดต่างๆ เหล่านั้นแบบรวดเร็วที่สุดเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันไว้นะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหานี้ แล้วถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆ ได้รู้เรื่องนี้ด้วยกันนะคะ วันนี้ที่พี่โจ้เอามาเป็นวิธีขั้นพื้นฐานเลยเนาะแล้วก็ลองดูนะคะว่าจะหยิบวิธีไหนไปใช้ได้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ พอบอกว่าเครียดเนาะกรี๊ดมันออกมาค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีมีมนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ กรี๊ดมันออกมาเนี่ยช่วยให้เราหายความเครียดได้อย่างไรนะเชื่อไหมคะว่าการกรี๊ดเนี่ยนะจะช่วยปลดปล่อยนะคะ แล้วก็ระบายความเจ็บปวดเบื้องต้นออกมาได้ค่ะ หลังจากที่เรากรีดร้องขึ้นมาเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่จะหลั่งออกมาในร่างกายเราก็คืออะดรีนาลีนนั่นเองนะคะ ซึ่งอะดรีนาลีนเนี่ยก็เป็นสารเดียวกันที่ทำให้เรามีความสุข ความตื่นเต้นได้ด้วยเหมือนกันค่ะ กรี๊ดกันไปแล้วนะคะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ เขาแนะนำให้ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้เนี่ยไม่ได้เป็นการบอกถึงความอ่อนแอนะ แต่จริงๆแล้วร้องไห้เนี่ยเป็นการแสดงความเข้มแข็งในรูปแบบหนึ่งว่าเฮ้ยเราก็มีหัวจิตหัวใจและเราสามารถที่จะยอมรับความรู้สึกนั้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่รู้สึกเครียดแล้วอยากร้องไห้นะคะ ร้องออกมาเลยค่ะ อยากจะร้องในพื้นที่ตรงไหนเลือกให้เต็มที่นะคะ ดีกับสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายของเราด้วยค่ะ ต่อมาวิธีการที่ 3 นะคะ วิธีนี้อาจจะสนุกขึ้นด้วยนะ นั่นก็คือเต้นค่ะ การที่เราได้ปลดปล่อยตัวเองด้วยการเต้น เต้นอย่างมีสเต็ปก็ได้หรือไม่มีสเต็ปก็ได้แบบนี้นะคะ การเต้นนี้จะช่วยให้ร่างกายได้หลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอนโดรฟินออกมานะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญของการมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อมาวิธีที่ 4 นะคะ ถ้าอยากจะปลดความเครียดแบบ Fast Track ครั้งต่อไปให้คุณลองร้องเพลงหรือเล่นดนตรีค่ะ ดนตรีนะคะจะช่วยให้คนฟังเนี่ยผ่อนคลายจากความเจ็บป่วยเนาะ ในขณะเดียวกันคนที่จะร้องเพลงเนี่ยก็จะมีสมาธินะคะ แล้วก็จะจดจ่อกับการที่จะเปล่งเสียง หรือว่าเพลิดเพลินไปกับเมโลดี้เสียงดนตรีที่เขาได้ยินขณะที่เขาพยายามจะควบคุมให้เสียงของเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเมโลดี้ต่างๆ เหล่านั้นด้วยเช่นกันเนาะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย move focus ไปกับท่วงทำนองต่างๆ ที่เกิดจากดนตรีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ 4 วิธี basic พื้นฐานมากเลยนะ ที่สามารถจะลองไปทำเพื่อคลายเครียดแบบ Fast Track กันได้ค่ะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Creative Talk กันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงถึงมือคุณค่ะ